สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับเนี่ยเสียอย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่าน ไม่ค่อยมีเวลาครับพูดตรงๆเลยครับท่านเพราะว่าผมทำงานไปด้วยครับไม่ค่อยมีเวลาที่ทำการ ล้างทำความสะอาดเหรียญเลยครับท่าน ถึงวันหยุดก็จริงครับบางวันก็พักผ่อนเลยเหนื่อยมากครับแล้วบางวันก็มีเวลาก็ล้างครับ ถ้าทำการล้างแล้วผมไม่ค่อยที่จะเอาออกมารีวิวแล้วครับท่านเพราะว่าถูกแดดถ้าถูกลมถูกอากาศแล้วมันจะเป็นเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งทันทีเลยครับท่านเพราะว่าเหรียญนี่รู้สึกว่ามันจะล้างลำบากพอสมควรอยู่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับเนี่ย เหรียญนี้ปีพศนี้ราคา ในระดับ UNC จะสูงขนาดไหนจำนวนการผลิตจะมากมายขนาดไหนและก็อีกอย่างก็คือ สำคัญที่สุดคือเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับราคาจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นี่แหละครับสำคัญที่สุดในระดับ UNC แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นหรือว่า ผู้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ จะไม่รู้หรอกว่าเหรียญในระดับ UNC นั้นจะเป็นลักษณะแบบไหน แต่เหรียญผ่านการใช้นะรู้แน่นอนครับท่านเพราะท่านได้ ผ่านมือท่านแน่นอนครับจะมากจะน้อยแล้วแต่และที่เก็บไว้นี่อาจจะเยอะกว่า ที่ ผมด้วยซ้ำนะครับท่าน นี่ครับท่านมาดู ลักษณะของเหรียญครับเป็น ลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับ ส่วนด้านในคือสีทองล้วนๆเลยครับท่านเนี่ย สวยงามนะครับไอคิวที่ว่าคิวโปนิเกิลนี่ก็คือสีเงินนั่นแหละครับท่านไม่ต้องอะไรมากมายเลยครับแบบนี้เข้าใจกันเนาะ สวยงามกันนะครับเนี่ย ก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่าน ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 ครับท่านสังเกตดูตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับ ดูใกล้ๆเลยก็ได้ครับเนี่ย สระอูกับเลือดแต่หัวแล้วครับเนี่ย รู้สึกมันจะเป็นลักษณะแบบไส้เลื่อนแล้วเนี่ยเหรียญนี้ครับ สระอูหายไปนะครับเหลือแต่หัวครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9 เช่นเดิมครับท่าน เรามาดูครับเนี่ยขอบเฟืองครับโอ้ยเหรียญนี้รู้สึกจะเละเทะนิดนึงครับ การสึกหรอเยอะแยะไปหมดเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับเนี่ยปีพศนี้นะ เหรียญนี้เฉพาะเหรียญนี้นะครับไม่ใช่ทั้งหมดปีพศนะครับ รู้สึกจะเละเทะไปนิดนึงแต่เขาเก็บได้นะครับเนี่ยเหรียญนี้เก็บได้สบายๆเลยครับเพราะว่ามันหายากพอสมควรครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย นี่ด้านหลังนะครับ ประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพ.ศ. 2537 ครับท่าน เหรียญนี้ไม่ได้ติดอยู่ใน10 อันดับที่หายากนะครับท่านเพราะไม่มีสารบบเลยครับเพราะผลิตเยอะพอสมควรครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวราราม ด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับ ปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ2537เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ 150,598,831 เหรียญเลยนะครับท่านโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับท่าน150 เหรียญเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ในระดับ UNC อยู่ที่ เหรียญละ100 บาทครับท่าน ข้อมูลเก่านะครับ100 บาทนั้นแต่ข้อมูลใหม่ตอนนี้ขยับขึ้นมาอีก20 บาทครับเป็น120 บาทไปซะแล้วนะครับท่าน ขยับขึ้นมา20 บาทครับ ท่านคิดว่าพอหาได้อยู่ไหม ถ้าคนที่อยู่กับเหรียญเยอะๆจริงๆหาเจอแน่นอนครับแต่ถ้า วันหนึ่งคนไม่ได้อยู่ที่กับเหรียญเนี่ยหายากมากครับกว่าจะเจอเหมือนกับถูกหวยเลยนะครับพูดตรงๆนะครับท่านถ้ามีในระดับ UNC แล้วก็เหรียญละ120 บาท ท่านคิดดูเองว่า100 เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่ท่านคิดเอาง่ายๆเลยนะครับ 12,000 บาทนะครับสำหรับ 1,000 เหรียญ100 เหรียญนะครับส่วนผ่านการใช้เลยครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 50 บาทเท่านั้นเองครับท่านสำหรับปี 2537 นี้นะครับ30 บาทถึง 50 บาทเท่านั้นเองนะครับ